สวัสดีค่ะ EP 5 นะคะ การคิดเชิงวิพากษ์ โดยนายพิชิตเด็ดดวง และนางสาวปิณฑิลานาคนศ การคิดเชิงวิพากษ์คืออะไร คือการคิดอย่างถี่ถ้วนด้วยเหตุและผลนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อหรือทำเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ประกอบด้วยทักษะหลัก 6 อย่างนะคะ 1. การตีความ 2. การวิเคราะห์ 3. การประเมินข้อมูล 4. การหาข้อสรุป 5. การใช้ตรรกะอธิบายหลักการ 6. การตัดสินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ Critical thinking คืออะไร Critical thinking มันคือการที่เราไม่เชื่ออะไรเลยในทันที เราสามารถที่จะคิดให้ชัดเจน และคิดอย่างมีเหตุผล เพื่อที่จะให้เรารู้ว่าเราควรจะทำอะไรหรือควรจะเชื่ออะไร การคิดเชิงวิพากษ์นะคะ ถ้าเราคิดเชิงวิพากษ์ได้เนี่ย มันจะช่วยทำให้เราเข้าใจความเชื่อมโยงตรรกะระหว่างไอเดียต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นความสม่ำเสมอ ความผิดปกติของเหตุผลที่จะนำไปสู่การวิจารณ์นะคะ ก็ปัจจัยพื้นฐานมีอยู่ 4 ปัจจัยนะคะ คือ 1. หลักการโต้แย้ง 2. หลักการใช้เหตุผลและตรรกะ 3. หลักจิตวิทยา 4. หลักการพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์นะคะ Critical Thinking Skill นะคะ มี 5 เทคนิคง่ายๆ ก็คือ 1. ฝึกตั้งคำถาม 2. รวบรวมข้อมูล 3. ลองนำข้อมูลไปใช้ 4. คิดถึงผลกระทบอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นได้ 5. สำรวจมุมมองอื่นๆนะคะ แล้วก็ Critical Thinking มีประโยชน์ยังไง ถ้าเราคิดเชิงวิพากษ์ได้เนี่ย เราจะคิดได้ดีและแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบ และเป็นประโยชน์ต่อทุกๆอาชีพนะคะ มันจะสามารถส่งเสริมการคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เห็นปัญหาของสิ่งเดิมที่เป็นอยู่ได้ แล้วก็เป็นเครื่องมือสำคัญที่ใช้ประเมินตัวเอง เช่น สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันตอบโจทย์ความฝันของเราหรือเปล่า ก็ Critical Thinking เริ่มยังไงนะคะ เช่น เวลาดูทีวี หรืออ่านหนังสือหรือฟังอะไรก็ตาม ให้เราลองคิดแบบนี้นะคะ ใครพูด เขาพูดทำไม เขาพูดอะไร เขาพูดความจริง หรือว่าเขาพูดความเห็น เขาให้ความจริงทั้งหมดไหม แล้วก็เขาพูดที่ไหน ทำไมเขาถึงพูดประมาณนี้นะคะ นี้ก็จบลงแล้วนะคะ การคิดเชิงวิพากษ์ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ